สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าแมวก็จะมาแนะนำการถักหมวกหู แบบคลิปที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้สามเส้น ทีนี้พอสามเส้นแล้วมันก็มันก็ช่วงนี้มันจะยาวขึ้น การถักตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ก็เราจะใช้ไหมสามเส้นนะคะ ใช้ไหมสีดำ เพราะว่าจะทำเป็นอะไรนะไอ้ไอ้แมวดำอ่ะ ก็มันก็คือมันก็คือป้าแมวนี่แหละ ป้าแมวดำนี่แหละ ป้าแมวจะใช้แมวดำมาตลอดเลยนะ พออายุมากขึ้นมันก็เลยเปลี่ยนจากแมวดำนี่มาเป็นป้าแมวนี่นะคะ เราจะถักถักไหมสามเส้น ถ้าใครซื้อไหมสามกลุ่ม มาถักก็ดึงตรงกลางได้เลยนะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วเราก็จะใช้ไหมแค่สองกลุ่ม อันนี้ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้แล้วอันนั้น อันนี้เราก็ใช้ตรงกลางเส้นนี้เราวางไว้ ส่วนอันเนี้ย คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อสามกลุ่มนะ เราก็จะใช้แบบนี้ ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เราก็จะเอามาสองเส้น แล้วก็ไหมจากกลุ่มนี้นะคะ สองเส้น จะเป็นอีก หนึ่งเส้นจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะเอาไหมวางตรงนี้นะ มันจะได้ดึงไม่กิ้งมา ใช้หัวเบอร์สิบนะคะ เบอร์นี้นะ จะใช้เบอร์นี้เบอร์สิบ ถักสามเส้นเราใช้เบอร์สิบนะคะ ถักโซ่ หมุนหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง อันนี้โซ่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็จับตรงนี้ เหมือนที่แนะนำในในอันนั้นเลย จับด้านนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ที่จริงตรงนี้มีคลิปแนะนำแล้วนะ อันนี้ก็คือโซ่ ที่เราจับไว้ ให้เราก็เถิบมาอีกหนึ่งโซ่นะคะ เถิบมาเป็นโซ่ที่ห้า นี่นะคะ นี่เท่ากับว่าหนึ่ง สองแล้วนะ รูโบเห็นไหม ปล่อยมัน ไม่ต้องไปสนใจ ถักขึ้นมา แบบนี้นะคะ ไปจนถึงตรงกลางนะคะ ไปจนถึงตรงนี้ มองไม่ค่อยเห็นนะ เห็นไหม ทีนี้เราก็ถักจากโซ่ตรงนี้หนึ่งนะ มาถึงตรงเนี้ย คือหลักที่สิบเอ็ดนะคะ คือตรงกลาง หลักที่สิบเอ็ด ตรงนี้เราจะซ้ำนะคะ ซ้ำเป็นตัว วี อะค่ะ ตรงนี้เราจะซ้ำเพื่อขยายตรงนี้นะ แล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆ ถักต่อไปจนถึงสุด ทีนี้เราก็ถักมาถึงโซ่ตัวสุดท้ายนะคะ เราจะซ้ำตรงนี้นะ นี่นะ อันนี้คือโซ่ตัวสุดท้ายถักไปแล้วหนึ่งหลักนะคะ สอง สาม เราจะถักแค่โซ่ตรงรูสุดท้ายเนี่ยให้เป็นสามตัวเนี่ยนะคะ สามหลักนี่นะคะ แล้วตัวต่อไปเราก็ต้องถัก ถักตรงนี้นะคะ รายละเอียดนี่เข้าไปดูในหมวกมีหูนะคะ ของป้าแมวอ่ะ จะถักคล้ายๆกันนะคะ เนี่ยถัก จะถักคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเพิ่ม เพิ่มในเทคนิคของแต่ละแถวแบบหนึ่ง พอมาถึงตรงกลางตรงนี้นะ ตรงหลักที่สิบเอ็ด ตรงโซ่ที่สิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ เหมือนตรงนี้เราซ้ำไหมนะ เราก็ฝั่งนี้เราก็ต้องซ้ำเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สองนี่นะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อย ตรงสุดท้ายนะคะ นี่ให้เห็นอย่างนี้นะ นี่คือสองหลักสุดท้าย นี่คือโซ่หลักหนึ่งที่เราขึ้นมา แล้วก็อันนี้โซ่หลักที่สองนะคะ อันนี้คือโซ่ของหลักที่สองนะ ทีนี้ก็โซ่ของตัวเนี้ย ตรงนี้เราต้องขึ้นสามใช่ไหมคะ ต้องซ้ำสามของโซ่หลักนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ โซ่หลักนี้ที่ตรงนี้เราถักสามใช่ไหม แล้วตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเป็นสี่ คือตรงนี้ก็เป็นโซ่ของฐานตรงนี้นะ เราก็จะถักไปตรงรูโซ่ โคนโซ่อันเนี้ยข้างๆเท่ากับว่านี่หนึ่ง นี่สองแล้วนะคะ แล้วก็ถักเพิ่มอีกหนึ่งป้าแมวอธิบายละเอียดเอาไว้ในในคลิปนั้นแล้วนะ ในคลิปอีบอกมีหูนะคะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็รวบ อ่ะ รวบก็คือเราไม่ได้รวบตรงนี้นะ เราไม่ได้รวบโซ่หลักนี้นะ เรารวบตรงเนี้ย โซ่ข้างบนเนี่ยนะคะ ที่มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องพันนะ แล้วก็รวบเข้ามา เราสักถักโซ่ขึ้นไปสาม นี่นะคะ อ่า พันแล้วเราก็จะเริ่มตรงนี้นะ ตรงที่เราเกี่ยวเมื่อกี้นี่แหละ รูเดียวกัน นี่นะคะ เราก็ถักไปถึงตรงกลาง ถักมาถึงตรงกลางแล้วนะคะนี่ ตรงกลางมองเห็นไหม ตรงที่เราถักซ้ำเป็นตัว วี ตรงนี้นะคะ มันก็เป็นสอง สองโซ่สองหลักตรงนี้นะ เราก็จะซ้ำทั้งสองอันเลย ซ้ำนะคะ แล้วก็ซ้ำ นี่นะคะ เราก็ถักต่อไปเรื่อยๆ ทำอีกข้างหนึ่งแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้เราถักมาถึงตรงที่เรา ซ้ำตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ที่เราซ้ำนะคะ เราจะพอถึงตรงนี้นะ เราจะซ้ำตรงนี้กับตรงนี้นะ นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะซ้ำตรงนี้ สองข้างนะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ที่ซ้ำแล้วนะคะ นี่คือที่ซ้ำ ซ้ำ แล้วก็ซ้ำ ทีนี้เราจะซ้ำ สองตัวนี้นะคะ สองหลักนี้ นี่นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆ เราก็ถักมาถึงตรงที่เราซ้ำ เนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราซ้ำจากตรงนี้นะ เราก็จะมาซ้ำตรงหลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราไม่ซ้ำนะ เรามาซ้ำตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ นี่นะ นี่คือที่ซ้ำ นี่คือที่ซ้ำ ข้างบนนี้เราจะมาซ้ำแค่ตรงนี้หลักนี้นะคะ สามนี่นะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ จากตรงที่บอกไปนะคะ แล้วเราก็ถัก ไม่ต้องซ้ำเลย มาจนถึงอันนี้สิบ ตรงนี้จะสิบแถวนะคะ ตรงนี้จะสิบแถว จริงๆแล้วความยาวตรงนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยาก ไม่อยาก อ่า ไม่อยากใส่ขอบแล้วก็แค่นี้ก็ได้ แต่อันเนี้ยจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย สิบเอ็ดแถวนะ สิบเอ็ดแถว แบบใส่แบบ ใส่แบบอะไรอะ พอดีเหรอ ไม่รู้เรียกยังไง ถักขอบเราก็จะจับด้านนี้นะคะ ไปไว้ด้านโน้น ไปไว้ด้านโน้นนะคะ แล้วก็ถักขอบ เพื่อให้เราถักอย่างเงี้ยทางด้านหน้าตรงเนี้ยที่เราถักอะให้เวลาพับ พับขึ้นไปก็จะได้เป็นข้างหน้านะ แล้วก็ถักธรรมดาเหมือนอย่างนี้เลย หนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อยๆ หนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะ สักสองแถวก็พอหรือแล้วแต่ชอบอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวป้าแมวจะถักขึ้นไปสองแถวนะคะ ถักไปเรื่อยๆ มืดมากนะคะ ถักสีนี้ ดีว่าเราถักสามเส้นมาถักสามเส้นแล้วมัน มันใช้หัวใหญ่แล้วมันดูง่าย อันนี้ก็ถักมาแล้วนะคะ ขอบ ขอบสองแถว ดูตรงนี้เป็นลายกลับนะ ทีนี้เราก็จะกลับ นี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราจะมาเก็บขอบตรงนี้นิดนึง ถักถอยหลัง อันนี้คือเก็บขอบ แล้วก็รวบตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งโซ่ ล้วงไปตรงนี้ ควักขึ้นมา นะคะ แล้วก็จิ้มไปในรูนี้ งงไหมเอ่ย จิ้มไปตรงนี้ ทำแบบนี้ไปจนให้ครบเลยนะคะ ถอยหลัง แล้วแบบนี้นะคะ นี่นะ จิ้มมาในรูนี้ ควัก แล้วก็รวบ จิ้มมาในรูนี้ วักโอ้แล้วก็รวบแบบนี้นะคะ ถักขอบเสร็จแล้วนะคะ โดนกล้อง ถักเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องถักลูกตาต่อตอนเช้าแล้วมืดแล้ว นี่ก็ทุ่มหนึ่ง คือว่าแมวก็ไม่ได้มานั่งถักอย่างเดียวนะคะ ไปทำอย่างอื่นด้วย อันนี้คือด้านด้านหน้าที่ต้องโชว์ แล้วก็จะเอาเนี้ยใส่ที่ตรงนี้นะคะ ซ่อน เราจะซ่อนไหมอย่างนี้นะ ตรงนี้คือด้านหน้าที่เราโชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไหมเนี่ยซ่อนไปทางด้านหลังตรงนี้ ใช้หัวอันเล็กกว่าที่เราถัก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ดูสีดูลายอีกทีหนึ่งมืดแล้ว ทีนี้เราก็มาทำลูกกระตานะคะ อันนี้เดี๋ยวปั๊บมาทำลูกกระตาไว้หลายแบบไง เดี๋ยวใครจะไม่เอาหนวดก็ได้ หนวดก็ถักเป็นโซ่ไว้เฉย อันนี้จะทำให้ดูหลายๆแบบ หรือว่าจะเป็นลูกกระตาแบบนี้ จะไม่เอาหนวดก็ได้นะ ลูกกระตาแบบนี้ นี่นะ <coughs> ส่วนตอนนี้ป้าแมวก็จะเอาออก แบบนี้นะ อันนี้น่ารักกว่าเนาะ นี่คือหมวกไซส์ผู้ใหญ่ อันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ เราแค่เกี่ยวๆ นี่คือหมวกผู้ใหญ่นะคะ หมวกมีหู ถักสามเส้นป้าแมวว่ามันกำลังดีนะ มันหนากำลังดี กันหนาวได้ อืม ถ้าเราทำเป็นสองหน้าก็น่าจะดีเนาะ <laughs> ดีไหม ทำเป็นสองหน้า ให้เขาเห็นทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย <laughs> ก็ดีเนาะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ